นี่กรีดหน้ายาวพร้อม โอ้โห
ปาดขึ้นมา
อุ้ย นี่ออกง่ายมาก <laughs> ท่อหนาบุญ สวัสดีครับ มาพี่น้อง มามื้อนี้แบบ โอ้ ตื่นเต้นแฮงนะครับ ได้เวลาเก็บเห็ดแล้วพุ้น เห็ดแบบออกเยอะมากนะครับพุ้นนะ พุ้น เบิ่งพุ้นนะครับ กำลังออกกันนี่ กำลังงามเลย โอ้ เห็ดแบบเกิดอย่างคักเลยครับพุ้นนะ
เดี๋ยวทาง
นี่กำลังออกน้อย
ๆ ไปตำ สาวว่าไม่ตำแล้วรถมันลงขึ้น
นี่ครับ โอ้ย พุ้นนะ
สบายเลยว่าสิเนาะ
ใหญ่แฮง นี่ก็กำลังออก อันนี้เกิดก่อนหมู่ มันอยากบานเนี่ยนะ อันนี้บ่ทันได้ออก หม่องให้ออกบ่ออกก็ไปออกในถุงพุ้นนะครับ ออกในถุงพุ้นนะ เพราะว่าตอนเพิ่นส่งมามันกระแทกครับ ถุงมันอันนั้นโพด ถุงมันเลยหลวมนะพุ้นนะ เกิดในพุ้นเต็มอยู่ บ่ประทับใจปานใดดอกครับนี่ ส่งบ่ค่อยอันนั้นปานใดครับ เพิ่นอัดมา มันทับกันมาให้ได้บ่จัก สิทับให้ถุงมันแน่นคือเก่า มันก็เฮ็ดบ่ได้แล้วครับ เพราะว่าเสื้อมันขาวแล้ว นี่มีถุงหนึ่งใส่ละที่ผม อันทางให้เสื้อมันแน่นเห็นบ่ มันก็เลยดำเห็นบ่นี่ มันเริ่มเชื้อราขึ้นแล้วเด้นี่ เพิ่นว่ากระแทกกระแทกแล้วก็เอาแนวฮัดไว้ว่าซั่น ให้ถุงมันบ่หลวม มันคือเก่าน่ะ นอกจากซะว่าอันเห็ดที่เชื้อยังบ่เดินครับ มันเฮ็ดได้อยู่ มันกระแทกให้ถุงมันแน่นได้นะครับ อันนี้เชื้อมันเดินแล้ว คันเชื้อมันแตกมันจะดำแบบนี้เลย พุ้น เนาะ เดี๋ยวสิเริ่มเก็บให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ครับ เก็บนี่ก่อนเลย อันนี้เกิดก่อนหมู่เด้ มันพอเก็บแต่วานแล้ว ผมถ่าหมู่มัน เก็บจังได๋ล่ะ มาเทื่อแรกนี่ โอ้โห โคตรใหญ่เลย ปึ๊บ นี่ เห็นเขาเจ้าหักขึ้นหักลงแบบนี้ล่ะ ออกยากว่ะ อึ๊บ ปาด <laughs> ดอกนี้น้ำหนักเยอะมากนะนี่ อึ๊บ โอ้ อันเนี้ย เก็บก็เอาอันนี้ออกนำครับ เพราะว่ามันสิเน่า ทางนี้ครับ นี่เขย่าเขย่าแล้วก็เอาออก โอ้ งามแฮง สองช่อละ ต่อไปครับ มาเบิ่งทางนี้
คือเอาขี้มันออกเหรอ
อันนี้ <laughs> ยังใหญ่แฮง กูดา หักจังได๋ล่ะบัดนี้ อันนี้กรีดหน้ายาวพร้อม โอ้โห เก็บนี่ออกครับ ทางนี้บ่ทันเกิด อันนี้เอาไว้ก่อน กินอยู่พุ่นน่ะป้าน่ะ เอ้ย มา อันนี้ครับนี่ งามคือกันครับ ว่าเชื้อเห็ดเขาเจ้าดีอยู่เด้ แต่ว่าเสียที่เพิ่นส่งบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ ต้องไปเอาเอง ป๊าด ดอกงามแฮง คันเห็ดมันเกิดในถุงมันสิเน่าตัวครับ ก้อนเห็ดเฮาสิเกิดบ่โดนนะ เอาเก็บออกไป นี่พ่อเก็บไป เก็บโลดเนาะ เอาโลดอันนี้ กำลังอ่อนๆ กินแซ่บ อุ้ย เสียงหักแบบสุดยอดมาก ว่ามันฟิวหาหน่อไม้เนาะ นี่ใส่ลงไป เล็มหน้าก้อนมันออกนำ เบิ่งทางนี้ครับพี่
ผมว่ามันไล่กันซ้ำนี่พอดีนะเนี่ย
พอดีอะ ซ้ำนี่พอดีกินแซ่บ มันบ่ไล่กันแล้ว มันเกิดบ่พร้อมกัน แต่นี่ก็ยังเกิดบ่เบิดทุกก้อนอยู่ แน่นมากอันนี้
ถุงขาดน้อย
ถุงน้อยโพด สุดยอด แป๊บเดียว แป๊บเดียวสิเต็มมันกระต่าละ
นี่อันจังซั่น
ฮะ
นั่น
อันนี้เอาอยู่บ่
เอาเลย
เอาเลยบ่
ว่าเอาอยากให้เอาบ่ คันบ่คาดอกน้อยหลายเอา
เอา
เอา
เอาไปเกี่ยซอยติ
โอ้
โอ้
เก็บเห็ดอยู่นะ เออ นี่ซ้ำ
สุดยอดแฮง มา จัดการเลย โอ้ ช่อนี้ช่ออย่างใหญ่เลย มันปาดฮูน้อยโพด มันก็เลยแบบ
อยากน้อย
อยาก อันนั้นยากเนี่ย พูดอะ
พูดเป็นโลเลย
โอ้ ออกบ่ขนาด ออกบ่กี่ก้อนเนี่ย ผมเก็บบ่กี่ก้อนนี่ อันนี้เดี๋ยวค่อยสิเอามีดมาแคะเอา เพราะมันต้องได้เอาอันแอลกอฮอล์ฉีดมือนำ มันอันมันก็เน่าอยู่แม่ เพราะว่ามัน ก้อนมันหลวมเด้
รถมามัน
รถขนส่งมา มันอัดกันมา มา อันนี้ครับ โอ้ย เป็นไง
ปาดขึ้นมา
อุ้ย นี่ออกง่ายมาก <laughs> ท่อหนาบุญ ปาดโธ่ งามแฮง อ่ะ อันนี้ครับ อันสุดท้าย อันนี้ค่อยทำไว้เก็บมื้ออื่น
งามแฮง โอ้ย
ปึ๊บ
ปานเห็ดขอนนี่ไง
นี่
คือเห็ดขอน
เรียบร้อย
อายา ไปบีบสูได้สู
ได้ตะกร้าหนึ่ง
เอาหัวเจ้าของไปไม่งาหลาย
เก็บแล้ว แล้วก็หดพื้นอีกรอบนึง มันสิเปียกเขาดอกเห็ดก็จะได้ดอกง่าย
ๆ ได้แล้ว ได้ไงก็เดียว 15 บ่ 156 บ่ 156 6 6 สองตัว
6 สองตัว